สวัสดีครับวันนี้จะสาธิตวิธีการ ลงโปรแกรม ในรถ Chevrolet Aveo นะครับรถคันนี้เป็นปีประมาณสัก 2007 นะครับเป็นรีโมท 2 ปุ่ม ลูกค้าเหลือดอกชิปธรรมดาเราจะลงรีโมทตัวนี้เข้าไปนะครับ ด้วยเครื่อง Zed-Full นะครับ อันดับแรกนะครับเอากุญแจชิปนะครับ เสียบเข้าไปบิด on นะครับ เราเลือกเป็น Chevrolet Daewoo นะครับ เมนูจะมีให้เลือกนะครับเป็น Aveo ปีไม่เกินปี 2011 กับ 2012 นะครับก็เอาเป็น 2002 ถึง 2011 นะครับ เครื่องจะบอกว่าจะให้ทำอะไรนะครับอันดับแรกเราเป็นจะลงรีโมทก่อนแล้วกันนะครับเป็นรีโมท programming นะกด continue นะตัวนี้จะเสียโทเค็นประมาณ 10 โทเค็นนะครับกด yes ไป เครื่องถามว่าจะลงรีโมทกี่ตัวนะครับตัวนี้เราลงตัวเดียวนะครับมีอยู่ตัวเดียวนะครับ ใส่1เข้าไปลูกค้าไม่มีเหลือแล้วนะครับก็กดโอเค เครื่องบอกให้ turn ignition on แล้วก็กด continue นะครับเราบิด on ไว้แล้วนะครับก็กด continue ต่อไปได้เลย เครื่องบอกว่าให้กดล็อกและ unlock นะครับ2วินาทีแล้วก็กด unlock อีก2วินาทีนะครับพอดีตัวนี้รีโมทมันเป็นแค่ตัว ล็อก unlock เป็นปุ่มเดียวกันนะฮะแล้วก็กดแช่ไว้นะครับ2วินาที1 2ปล่อยแล้วก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ รีโมทบอกว่า detect นะฮะเรียบร้อยนะครับ successful นะครับ รีโมทก็จะเข้าไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการโปรแกรมกุญแจนะครับก็เลือกเป็น Key Learning นะครับ กด continue ตัวนี้เป็นชิป 48 นะครับลืมบอกไป ตัวนี้เสีย 10 โทเค็นนะครับกด yes ไปนะครับ เครื่องตัวนี้ว่ามันจะเป็น all key lost ตลอดนะครับ ฉะนั้นคุณต้องทำการชัวร์ว่าคุณมีดอกทุกดอกแล้วนะครับ เครื่องจะแจ้งว่าจำนวนกุญแจ มีดอกของลูกค้าและดอกเรารวมกันเป็น2ดอกนะครับก็กด2กดโอเคนะครับ เครื่องบอกให้บิด on เราบิด on อยู่แล้วตัวหนึ่งนะครับของลูกค้าก็กด continue ไป ดอกแรกเรียบร้อยนะครับเครื่องบอกให้บิด on ได้ดอกต่อไปนะครับ แล้วก็กด continue แล้วก็เอาดอกของลูกค้าออกนะครับ เปลี่ยนดอกของเราใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กด continue นะครับ เรียบร้อยนะเครื่องบอก successful นะครับ เครื่องบอกให้ใส่ดอก กุญแจดอกที่1ไปแล้วไม่ต้องบิด on นะครับ รอดอกที่เราลงเมื่อสักครู่ออกแล้วเสียบกุญแจเข้าไปนะครับ ไม่ต้องบิด on do not turn on นะครับก็กด continue นะครับ เครื่องบอกให้บิด on แล้ว continue นะครับแล้วก็บิด on นะครับ เครื่องบอกให้บิด off แล้ว continue นะครับแล้วก็บิด off นะครับ เครื่องบอกให้บิด on แล้ว continue แล้วก็บิด on นะครับ เครื่องบอกให้บิด off นะฮะแล้วก็บิดกลับมา off แล้วก็กด continue เครื่องบอกให้บิด on นะครับ แล้วก็ continue เครื่องบอกให้บิด off นะครับ แล้วก็ continue กระบวนการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเราลองทดสอบดูนะครับ อันนี้ดอกเดิมของลูกค้านะครับสตาร์ทเรียบร้อยนะครับ ลองทดสอบดอกที่ทำเพิ่มขึ้นไปนะครับ โอเคสตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ ไป Security อยู่ตรงนี้นะครับ ทดสอบรีโมทดูนะครับลองรีโมทกดดูนะครับ นะฮะ เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นจบวิธีการสาธิตวิธีการลง กุญแจรีโมท Chevrolet Aveo นะครับด้วยเครื่อง Zed-Full นะครับ